สวัสดีป่าลุงผมปอเติมน้องมอสที่เก่าป่าลุงเอ้ย
แม่
เมื่อใดไอ้อ้อนไปตากล้องให้ป่าลุงว่าซะเรื่อยๆซะ
แน่ได้ข่าวยังไง ผมว่า
มามัดเขาหน้า ปลาบินนี่ปลาลูกมานี่
สบายดีพี่น้อง เปิดขับไปตัดขาดกระลงอีกพร้อม
รู้ว่าเขาผ่านนะดูเด้อเขาบอกมุมเลย
สบายดีปะลุง น้องเยี่ยมน้องมอด
ป่าลุงว่าให้ให้ให้น้องมอสเอื้อนเอื้อย
สบายดีพี่น้อง
อืม
ว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
ลุงดา
เมื่อนี้กา
ให้เอื้อนน้องเยี่ยมให้เอื้อนเอื้อยเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง
ลูกๆหลานๆพี่น้องมาซอยคือเก้าเลยนี่ตอนเที่ยงกับมึงยังไรพี่น้องต้มไก่ผู้ใหญ่โลด
บ่าวไข่ โห
โอ้ยเอาคือ
ไก่ผู้ใหญ่ผู้
ไก่ไม่แดงบ่
อยากแท้
ต้มไก่ไม่แดง
คนอยากจะกินน่ะผู้ใด
ย่างข้าวก็แค่กับมือพันมือมัน
ต้มกบสดน้ำ
ได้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 
ค่ะว่าอันต้มไก่ผู้ใหญ่นี่กินไก่ผู้เคี้ยวดีกว่าได้เฮา
ก่อน
เออย่านอันย่านเคี้ยวบ่ได้ <laughs> ไก่ผู้ใหญ่ต้องได้สิหยาบ
ยันไก่หยาบน้ำอ่อนเลยพี่น้องเลย คักหลายคักหลาย
ต่อเลยว่าต่อเลย
สวัสดีพี่น้อง
พอน้องอ้ายก็มาปะลุง
น้องอายเนาะขาดาวเนาะได้มาหมัดเขาทั้งน้อยปังเด้อเลยขอบคุณทีมงานทุกคนเนาะพี่น้องทุกคนเลยก็พ่อแม่ที่อยู่ทั้งคนทั้งสี่คนเอิ้นทุกคน
แม่น โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อฝากอะไร
โดย
ขออนุญาตเข้าพี่น้องครับ
โดย เพิ่นก็มาเทื่อแรกปะลุงเอ้ย มากับสาวจอย
มันก็คุ้มเอาบ่ลูกเอ้ย
สาวจอยไปคุ้มเอาบ่
อืม
นอกจากว่าสาวจอยบ่มีรถ
ว่า ถ้าจากกับบ่มีรถมานะพี่น้องถ้าสิบินมากับบินมากับบ่ได้พี่น้อง ผมมีปีกนะ
คงบ่เสร็จหาเฮาคันเฮาฮู้ว่าบ่มีรถมาเฮาก็มาสู้
เย็นอยู่ ไม่ใช่ถ้าจอยโทษมา เดือนบ่ตัวปลูกพักอยู่
เอออืม นั่นแหละ
มาหับบ่ทัน
นึกว่า
อาจอย มันบ่มีสัญญาณเนี่ยแต่เพื่อนก่อนนะ
ฮะ เป็นนางฟ้าบินมาโลด
หับแล้วมันอันนั้นโลด
เนาะ แต่จะเอากระสอบมันก็บ่ได้พี่น้องมันมีปีก
<laughs>
มันขึ้นอยู่ได้
ใส่กระด้งเลย
กระด้งกันมัดเขามัดสองข้างเลยเนาะ
กระด้งเขาจะว่ากระหังอะไรนะจอยบ่ไหวจะจอยนะ
หาย
ญาติญาติอันชาวบ้านเข้าใจผิดก็เขาจะว่ากระหัง
ก็เอาปืนยิงหัวไปเฮ็ดได้บ่
นั่นก็เว้นก็ออกพ่อ
เวลาเขาสิผ่านอยู่ใช้บ้านตามเมืองนะ
เว้นก็ที่ออกก็จะว่า ตายแล้วเนาะ
ว่า
บ่ได้บ่ได้
กระหังกะกระหังกลางเว้นซะจ่อยกระหังซะจ่อย
อืมเอาบ่เอาเขาจอยวะ
<laughs>
เอาได้แบบไหนได้
เขาที่ใส่กระด้งอะยันข้าเจ้าเข้าใจผิดเขาจอยวะ
ไปหาบินกลางเว้นในเจ้า
เดี๋ยวปีกหักก็บ่
โอ้ยอย่าเรียนนะเจเด้อบ่ขาดอะไร
เอาหยอกกันพี่น้องเอ้ยทีมงานเนาะ
พอหยอก
บ่เว้าหยอกบ่หยอกกันกับบ่ม่วนเนาะ
แม่น จอยเพิ่นบ่ถือซาไผดอก
แมน
บ่ให้ไผดอกให้ไผบ่เป็นเขาจอยนะพี่น้องเอ้ย
เป็นตะงอนบ่
ไม่ต้องงอน
มันเบิดในที่ไหน
เพื่อนจะจ่อยเงาดูเลย
อ๋อห้องที่เขาก็แล้วเรา
แม่นบ่หมด
นี่ อ่า ถ้าเกิดจะจ่อยโทรมาดิน้ำมาขึ้นนี่
เออ
ย่างเขามาหาเจ้าอยู่เฮือนพี่
โอ้ยมาติดติดหมดตาสาย
เออน้อง
โอ้ตะไวลิ
น้องมดข้าซ้ายกับผู้สาวว่าเซาจ่อยปะโทมากวนเพิ่นน่ะ
ไปสั่งถามเขาอ่ะ โอ้ยบ่ต้องซุ่มบ่ต้องซุ่มหมอ
วันนี้ ยายโทรนั่งว่ะ
ถ้าจ่อยมาถามเขาเรือค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เบิดแต่บ่เด้อเออขอตู้ใหม่ๆเดี๋ยวว่า
อีกแล้ว
ให้ได้ก็คือเก่าแล้วจับเลยยังบ่มัดอยู่นะ
โอ้อะไร
นะ
หมดเอ้ย
นี่ ไปไปมัดเขาเป็นว่าทางใด น้องฟังหน่อยไปกับไปเห็นแล้วว่ะ แล้วก็จะไปเขาเดี๋ยวเขา เขาที่เขาหนา
แต่เก้าเพิ่นขึ้นลงเฮือนหลังสีเขียวเพิ่นจอยนะลงไปเอารถอยู่คนนี้แต่เก้า เมื่อมาเกี่ยวน่ะก็ลงไปเอารถ
ก็สองเบิดแต่คอยได้ขึ้นแรกเลย
เฮ้ยน้องมอสเบิร์ดลอยหนึ่งนะป้าพี่น้อง
บ่แม่นร้อยลูกไอ้หอบบ่ครึ่งซ้ำ
นั่นบ่
เนาะ
ไปดึงเอาประมาณสิบเก้าเซนนี่แหละ
มู่ดึงเอาเบิร์ดบ่ นึกว่า
ป้าบอกว่ามันมาให้เทิงหูลูกลงมาว่าซา
บ่ได้แบ่งให้หมู่
เก่งอะไรหมดนี่
มันต้องส่งต้องส่ง
เบิดร้อยหนึ่งล่ะ ตายแล้วขนาดนี้
ตึงมาจากเกิดซาน นะซึ่ง หมอถูกนะมีบอก
โอ้
พูนอยู่ลุ่มพวก
บัง
อยู่ลุ่มแต้มห่วยพวกรถ
ตุ้มป่า
ก้องเข่าไปกัน คือเพิ่นทางที่เพิ่นไปทางไหนเนาะ
ลงไปนี่แล้วเขาก็จะพาข้างหน้านี่แหละ
นะ พากันนั่งเลย
แม่
ยามหมูเนี่ยก็ถาเลยเนาะ
ทางเนี้ย คันหมู่บ่แล้วเบิดพระเจ้าจังสิได้ปั้น บ่มีทางลง เนี่ย
มีทางเลย
อืมหน้าอยู่กลางหมู่
ที่ข่อยขาดปืนหวยปู้ใช้จะเท่
เออ
เด้มาเถ่าถอยกันจนนั้น มาใช้ซักซีน
ยังบ่หายนี่เลยนะ
เออ
ยังบ่เศร้าอยู่วะ
โน่ยังหัวเศร้าอยู่
ไล่เนาะ
โน่เพราะมันก็เลยมันก็เขา
มันขึ้นห่วยเด้
สองเส้นลูกเอ้ย
เลิกเติบได้หน่อย
ที่แต่เอาหน่อยบ่แม่นเบิดหลายแล้วปะลุงเอ้ย
เฮ้ยนี่มันเป็นร้อยก็มัดมาได้นะ
พี่นาก็อยากง่ายที่สุด จะล่าง
พอลงอ้ายสองร้อยต้นร้อยหนึ่งก็บ่ฮอด
โดยเขาช่องร้อยมาเลย
นะ
แม่น
ว่าเลยแก้เครื่องเขามาแก้ เครื่องใส่กันแล้วเขานอนบ้านเลย
เอานอนบ้านเขาเลย ว่านอะไรกันนะ เครื่องใส่ ยุ่งว่ะ
วันนี้ก็มือสุดท้ายเลยแหละปะลุงเอ้ย มัดเขาอยู่หน้าปะนี่มือสุดท้าย
เดี๋ยวได้ไม่ยุ่ง
เสร็จสิ้นบัดนี้ก็
รู้จักมายุ่ง
ทอนเลย
แล้วน่ะเขาเอาเรื่องในฐานะก็ได้
มึกมัดเข่าลูกไอ้เผื่อได้เมีย
เพิกมัดเขาเพิ่นว่า
มัดเข่าเดี๋ยวเมียมัดเข่าเป็น
ได้แต่หอบเดียวแล้วตอกนะ
ไม่ง่ายไปได้ดอกไม่ได้แบกได้หลายเต๋อคล้ายหกพันอยู่ตัว บาดเถอะ โอ้เด้เนาะ
เจ้าหน้ายังนอนเข่าเลย
เออนอนเผา อืม เขาจักเนาะเอางี้มาขยงขยงแล้วก็บ่จักไม้เพราะ เขาบุกเขาหาเลาะอวยเขาก็หูแล้ว ปานนั้นยังมีเฉยเนาะโอเค
อ้าวโซนมดเบิดแต่
นะ
เขาจะสิไปล่าแถวอันนั้นนะ เออ มาจุลประทานขาดเด้ เออ เขาจะลงล่าเขาล่าเมื่อยล่าหรือเปล่าจ๊ะ เขาก็ไปอยู่สั่นแหละ แต่เก่ายังว่าน้ำมันติ่มปานนั้นเขายังมุดหา หมุดหาแล้วก็พันพันขึ้นมาเบิ่ง
เออฟันแล้วก็ขึ้นมาเบิ่ง
ตอกเบิด
มันน้ำแห้งนั่นอุ้ยที่มี ซาว่าหลายคนอยู่ได้นะ แถวหน้าเนี่ยเขาว่ามันยัง ใช่ครับ
พองมา
ยาวยาวพี่น้องเมามอสว่าสิให้มันแล้วเลยผมนี่ว่าซัก
แล้วมื้อนี้ไปเลย
ต้องให้แล้วมอสว่า
ปั่นมื้อนี้ได้บ่ลุง
จังว่าปั่นนี่ ยันรถเขาเจ้าบ่ว่างยังบ่ทันเลยติดต่อครับรถปั่นนี่
<laughs> ย่านรถบ่พร้อม อืม
ฮะ
ปั่นตอนแรกเลยเหรอเนาะ
ฟังเขาเจ้ามาตอนอันนี้รถเนี่ยบ่ายโมงนี่รถ
บ่ายโมงเออ ทั้งอันนั้นไปกันกล้องบอลเก่าผู้ลุง
แม่นสิชี้เขาบนเก่าเลย
ว้ายคันบ่ปั่นมื้อนี้มื้อแรงได้นอนรีสอร์ทอีกได้นี่
แม่น ถ้าบอกปั้นเมื่อนะมือแรงเลยนอนรีสอร์ทเป่าเข่าเลย รีสอร์ทก็คักได้พี่น้องเอ้ยบานแห้ง ปรับปรุงไม้แห้งคักบานนี้บ่แม่นอยู่เฮือนรถไถได้อยู่เทิงเลยบานนี้
เทิงเงินเพื่องเลยบ่
อ่ะเรื่องโอ้สุดยอดเลยแหละ
สุดยอดได้น้องมัน มาให้น้องมื้อนี้คักๆแม่น
ที่นี่ได้น้องแท้ๆโลด เขาได้ไปนอนมือแรกนี่นะ
<laughs>
เจ้าก็เห็นอยู่แมันบ่
เพิ่นก็ได้มาคอย
เออ
เพิ่นก็ได้มาคอยเบิ่งนะลอย เบิ่งมาคอยเบิ่งอยู่ว่าถามว่าพี่อ้ายว่าแม่นบ่ที่ว่าไม่ไม่ ก็ ก็แม่นอยู่
ตอนเกี่ยวเฮาก็บ่ได้มาบ่ได้เกี่ยวของตัวเอง
โอ้
เฮาก็มาตอนคนบัดนี้ตอนมัดตอนคน
เขา
เขาอ่อยแน่ น้อยได้เจ็ดร้อยบ่
พุทธบ่ กำลังว่าเรื่องไม่ขยุงพี่น้องเอ้ย ที่หาคนหาแถวห่วยนะครับ
เอาไปขายบ่
เพื่อได้ขายน้ำข้าเจ้า ก็ได้ขึ้นซื้อลือซ่าน้ำข้าเจ้าแน่
ว้าย คือกลัวอยู่แล้วพันหาไปกับบ่ขายแล้ว อุ้ยผู้ว่าเจ็ด
เงาดิสองเมตรประมาณสองสามเมตร
สามสาม สามเมตรมัด
สามเมตร ค้อนมันค้อนตันได้ป่ะเนี่ย มันค้อน
ฟังสิเพิ่นเว้า เรื่องไม้ขะยงบ่ลุง
มา
ตึกเลย
ดู
โอ้หักเลยนั่นน่ะ
ที่แรกเพิ่นว่า มันแม่นบ่พี่อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นมาให้ปกขาอย่างนี้
นั่น อืม
ขาก็จูดเบิ่งเนาะจูดเบิ่งกะ
ดู
กะโอ้ยแม่นเลยว่ะน้องเอ้ยว่ะ
แม่แล้วบ่
แม่นแต่ว่าเขาให้ราคาบัดนี้เพิ่นเอาขึ้นมาไปเนาะ
โอ้
เพิ่นเอาขึ้นมาบัดนี้เลยเพิ่น เพิ่นเลยมาถามว่าทำนี่สิได้เท่าใดสิอ้ายเพิ่นว่าไม่
เออ
หากผู้ขาเบิ่งอยู่ห้วย ก็เติบหนึ่งอยู่หั่นนะ
เออ
พอ พอซออยู่ใหม่
หลายพันกว่านี้โดย
มาฮอดนี้ก็สมมาประควรแล้วปะลุง
ก็ได้อยู่
น้องออนสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ปะลุงเอ้ย
บัดนี้เขามาเบิ่งเขาให้พันหาเราก็บอกขายเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสด้วยเด้อปะลุงขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี
ก็มันงามอะไรได้
แบบ